ทุกอาชีพหรือทุกธุรกิจบนโลกใบนี้ ย่อมสามารถประสบความสำเร็จได้แตกต่างกันไป ตามเส้นทางเดินของอาชีพหรือธุรกิจนั้นๆ มีทฤษฎีการดำเนินชีวิต หรือการดำเนินธุรกิจเกิดขึ้นมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกความสำเร็จนั้นจะต้องมี นั่นก็คือความหลงไหลในอาชีพ เช่นเดียวกับเกษตรกรไร่สตรอเบอรี่ท่านนี้ ที่เขามีความหลงไหลกับอาชีพชาวไร่ ผู้ให้ความสุขแก่นักท่องเที่ยว แม้คนอื่นจะเห็นถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เกษตรกรท่านนี้ก็ยังทำทุกสิ่งด้วยความรัก และรักทุกสิ่งที่ทำไม่เคยเปลี่ยน เชิญรับชมและรับฟังได้ใน ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน สตรอเบอรี่แชมเปี้ยน
คุณผู้ชมครับรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่วงวานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื่องจากพื้นที่แห่งนี้นั้นเขาได้นำนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนมาใช้ที่ไร่สตรอเบอรี่แห่งนี้ทำให้ในปัจจุบันนี้เกษตรกรที่นี่เขามีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขกับไร่สตรอเบอรี่ที่ปราศจากสารพิษปราศจากสารเคมีครับเรื่องราวทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจเพียงใด ตามไปชมกันเลยครับ
ทีมข่าวทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตกำลังออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ชุมชนที่ตั้งอยู่ในหุบเขาของจังหวัดเชียงใหม่ครับ นั่นก็คือเสมิงนั่นเอง ซึ่งลักษณะของเส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวและสูงชัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมจะเดินทางมาเที่ยวต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากด้วยนะครับ อำเภอเสมิงแห่งนี้ยังคงความงดงามทางธรรมชาติ แม้จะเริ่มมีความเจริญทางด้านวัตถุเข้ามาแต่อาชีพของคนที่นี่ส่วนใหญ่ยังเป็นเกษตรกรทำไร่ทำสวน โดยเฉพาะไร่สตรอเบอรี่ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ เพราะที่นี่มีการปลูกกันอย่างแพร่หลาย และช่วงระยะเวลาที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ แต่น่าเสียดายครับที่วันนี้ทีมข่าวของเรามาถ่ายทำกันเดือนมีนาคม ซึ่งช้าไปสักหน่อย จึงพบเห็นสตรอเบอรี่ได้น้อยมาก หลายๆเจ้าได้ปิดไร่ไปแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่เจ้าหนึ่งครับ ที่ไร่ของเขายังมีสตรอเบอรี่ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บ เนื่องจากเขาได้ใช้ทอชใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีทำให้ปีนี้ไร่สตรอเบอรี่ที่นี่ได้รับรางวัลชนะเลิศ งานประกวดผลสตรอเบอรี่ประจำปีที่ผ่านมาครับ สิ่งแรกที่สร้างความประทับใจเมื่อก้าวขาลงจากรถ นั่นก็คืออากาศที่เย็นสบาย สดชื่นอย่างบอกไม่ถูก แต่รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น เพราะถูกอบกอดด้วยภูเขาลำเนาไพร สามร้อยหกสิบ องศา เป็นความสงบที่สร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อย เสน่ห์ของไร่สตรอเบอรี่วงวานที่มัดใจนักท่องเที่ยวนั่นก็คือ ความสดใหม่ของสตรอเบอรี่ที่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยแม้แต่หยดเดียว ดังนั้นที่นี่จึงเตรียมกระป๋องไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถือเข้าไปเก็บผลสตรอเบอรี่กันสดๆในไร่ได้ทันที ไม่ต้องกลัวสารเคมี เพราะที่นี่เขาใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนนั่นเอง
สตรอเบอรี่ที่นี่เป็นไงครับรสชาติ
นี่ต้องถามคนนี้ คนนี้ชอบชิมค่ะ <chuckles> คนนี้ชอบกินสตรอเบอรี่
อร่อยไหม คิดว่าสตรอเบอรี่ที่นี่ลูกรู้สึกลูกโตกว่าที่อื่นไหมฮะ
โตแล้วก็แดงสดด้วยนะคะ
อืมความพิเศษของที่นี่เป็นยังไงฮะมาถึงมันเก็บกินได้เลย
แล้วก็
มันเย็นดีครับ
ธรรมชาติสวยมาก
<chuckles>
ครับ
<chuckles>
บรรยากาศดีสดชื่น
อ๋อ
อืม
ครับผม
เห็นเขาโฆษณาด้วยว่าสตรอเบอรี่ไม่
ครับ
ไม่ฉีดยา มาอยู่นี่ถูก กิโลละไม่ถึงร้อย แล้วลูกสาวก็ชอบ
แล้วในส่วนของที่เขามาไม่ใช้สารพิษอะไรพวกเนี้ยครับเราคิดว่ามันดีกับชีวิตเรายังไง
โอ้โฮ
ดีมาก
ดีมาก <chuckles> เพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเลย ไปที่ไหนก็จะฉีดยาพ่นยาตลอด แต่ว่าถ้าเกิดโฆษณาว่า เออ ไม่มีสารพิษเราก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ แล้วก็กินได้สะดวก บางทีแทบไม่ต้องล้างเลยอะ เก็บจากต้น เราก็กินได้เลย
มาจากขอนแก่นค่ะ
โอ้นะครับมามาบ่อยกันไหมครับที่นี่
มาก็ไม่บ่อยละค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่สำเมิงนี่เพิ่งเพิ่งมาไร่เนี่ยครั้งแรกเลย
เหรอฮะ
ดูในดูในเน็ตเขา
อืม
นำเสนอไว้น่าสนใจก็เลยมาลองดู
อืม น่าสนใจยังไงพี่
ก็เห็นเขามีสตรอเบอรี่สวย
อืม
เห็นเขาถ่ายในเน็ตนะมันสวยแล้วก็เม็ดใหญ่เม็ดโต
อืม
น่าทานก็เลยลองมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
อืมเป็น
ก็โอเคนะคะ
ครับ
ก็สวยน่าทาน
อืมครับเราเราได้ได้ชิมรสชาติบ้างยังครับ
<laughs> ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
อ๋อครับที่นี่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับพี่
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ก็คงจะอร่อยงั้นถ้าไม่ใช้สารเคมี
ครับครับ
<laughs> คงจะหวานกรอบ
อืมเก็บได้เยอะไหมครับพี่วันนี้
เนี่ยเต็มกระป๋องเลย
อ๋อ
นี่ขนาดไม่ได้มาเดือน เดือนที่เขาออกเยอะๆนะ
อ๋อ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่ก็ยังได้เยอะขนาดนี้ก็โอเคนะเนี่ยแสดงว่าใช้ได้เลย
ครับ
ก่อนที่มาปลูกสตรอเบอรี่นี้ลุงได้ปลูกกระเทียมมาได้ยี่สิบห้าปี
แล้วอะไรที่ทำให้ลุงตัดสินใจมาปลูกสตรอเบอรี่
การดูแลใจใส่นี่ค่อนข้างยากหน่อย
ยากด้วยต้นทุนการดูแลก็เยอะ
ยากด้วย เยอะ
แล้วที่อื่นไร่อื่นๆเนี่ยที่เขาใช้เคมีอย่างเดียวเนี่ย เทียบกับไร่ลุงแล้วเห็นความแตกต่าง
สุดท้ายของคนเราแล้ว เงินเป็นเพียงสื่อกลางแลกเปลี่ยนวัตถุสิ่งของเพียงเท่านั้น หาใช่แลกความสุขที่ยั่งยืนมาได้ คนที่จนติดพื้นดินอาจมีความสุขที่มากล้นจากความรักที่ได้จากครอบครัวหรือคนรอบข้าง และคนที่มีเงินสูงเสียดฟ้า แต่อาจตกอยู่ในวัฏจักรการแข่งขันสู้รบตบมือกับธุรกิจ จนหาความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้ เรื่องราวของชาวไร่ผู้นี้ยังไม่จบเชิญติดตามรับชมและรับฟังทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน สตรอเบอรี่แชมเปี้ยนได้ในตอนต่อไป